ให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาละพี่น้อง ปู่ขอนแก่น งวดวันที่ 1 เมษา 2568 งวดวันที่ 16 มีนาบ่เข้าพี่น้อง มีหลักฐานมีของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าก็คือบ่เข้า เลขวิ่งปู่ขอนแก่นเพิ่งปี 68 นี่เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีจักตัวเลขวินพี่น้อง บนออก 63 ล่างออกกัน 32 บ่มีจักตัว บ่มี 3 บ่มี 6 บ่มี 2 หลุดก็หลุดคัก ไปก็ไปคักเนาะพี่น้องเนาะ ของปู่ขอนแก่นเนาะ เลขบ่เคยหลุดก็หลุด เลขวิ่งเนี่ย ปี 68 นี่เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เลขก็มีเข้ามีหลุดทุกอาจารย์ทุกสำนักก็ธรรมดา ต้องมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อพี่น้อง อ่ะ พี่น้องเฮามาเบิ่งกัน ของปู่ขอนแก่น เลขปู่กับหัวตะขี้หลุดนี่แหละพี่น้อง เลขวิ่งก็ได้ งวดวันที่ 1 ก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมเนาะพี่น้อง หลุดก็คือหลุด 68 ปู่ขอนแก่น วิ่ง ของปู่นี่เป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับไม่ได้ปักหลัก วิ่งบนล่าง 8 8 กับ 9 เลขปู่ก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่หลุด ปู่เน้น 9 คือสิบ่หลุดคือเลขลาวเนาะพี่น้อง เลขลาวหลุดสี่งวด ปู่เซาส่งเลย เลขลาว เลขลาวปู่ขอนแก่น หลุดสี่งวดติด ปู่เซาให้เลยเนาะพี่น้อง หยุดไปเลย ปู่เน้น 9 เด้อพี่น้องเด้อ เด่น 9 8 กับ 9 เด่นที่ 9 เน้น 9 พี่น้อง เน้น 9 เลข เขียนเลขวิ่งก่อน บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ตัวเดียวคือเก่าล่ะ เลขวิ่งของปู่นี่ เขียนเลขวิ่งก่อนก็บ่เป็นหยัง เลขตัวเดียวคือเก่า เลขวิ่งก็มี 8 มี 9 นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ 2 3 4 อันนี้คือเลขวิ่งนะพี่น้อง <coughs> โอ้ย เลขของปู่นี่มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ระวัง 89 98 นี่ ส่วนจับคู่ก็คือ 9 โอ้ย ปู่คือส่งมาช้าแท้น้อ มันคือมาตรงเลขดังเลขกันเขาแท้น้อ เลข 9229 นี่ เลขเขาดังมา 29 แล้วนี่ เอา อันนี้มันเป็นสูตรของปู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสูตรของปู่ ตรงเฮ็ดจั่งใดล่ะ สูตรไผสูตรมัน มันตรงกัน มันก็บ่แน่ 92 บ่มาก็สิแม่น 93 94 เนาะพี่น้อง 82 83 84 แต่ก็มีเลขนั่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มีเลขสามตัวอยู่สองคู่อยู่ ปู่ว่าให้ระวัง 89 มันสิมานำกัน ให้ระวัง 89 เด้อพี่น้องเด้อ แค่ระวังซื่อๆ ดอก ถ้าพี่น้องบ่มัก เฮาก็ผ่านไปได้ เลขเป็นตัวกันซื่อๆ ดอก ที่ปู่ให้มาก็ได้ 89 98 นี่ ทีนี้มาเบิ่งเลขสามตัว 594 283 อันนี้คือเลขชุดสามตัว ปู่ให้มาสองคู่ทุกงวดนะพี่น้อง ปู่ให้สองคู่ทุกงวด เดี๋ยวได้พี่น้องเขียนแล้วกัน ชุดสามตัว มาเบิ่งตัวปู่เน้นบัดนี้ ตัว 9229 นี่ มาแฮงครับผมเนาะพี่น้องเนาะ มันตรงกับเลขดัง ตรงกับเลขดังปู่เอ้ย เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ 1 เมษา 2568 เนี่ย ปู่ขอนแก่นนี่ ปู่ให้วิ่ง 8 กับ 9 เน้น 9 รอง 8 ส่วนเลขวินนี่ก็ 89 234 92 93 94 82 83 84 ปู่เน้น 94 กับ 83 ปู่ว่าให้ระวัง 89 98 ส่วนเลขสามตัวแม่น 594 แล้วก็ 283 เด้อพี่น้องเด้อ ปู่เน้นสองคู่แล้วพี่น้องนี่ เน้นสองคู่นี่ ตัว 92 นี่บ่มีแล้วพี่น้อง ลอตเตอรี่หาใส่ก็บ่ได้แล้ว 92 29 นี่ เอา กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องมั่นหมานกันสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม